ช่วงนี้ช่วงกำลังลงอยู่น้ำโขงบ่มีได้เลย น้ำโขงโขงไปคือลง อยู่ไส มันโมเลยบ่ เกินนั้นบ่ได้อีหลีเขาปล่อยเลย เห็นบ่ก็ปี 62 เห็นบ่ ช่วงมันเอาของบ่ทัน เพราะทันสองเครื่องอยู่เลย ค่ายกล้ามเนื้อมันดิ เขาว่าแนวมื้อนึงแปดเก้าเที่ยวพุ่น ว่าเขาให้มาเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับผม วันนี้ก็ข้ามฝั่งแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ไปทางเส้นรอบเมืองนะครับ ไปทางกลางเมืองนะครับผม จากเมืองวารินไปเมืองอุบลนะครับ แล้วก็ตอนนี้รถก็มารอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราขึ้นรถสีส้มนะครับ เพื่อไปฝั่งเมือง ครับผม ตอนนี้รถก็กำลังออกแล้วนะครับผม เพื่อเดินทางข้ามไปฝั่งเมืองอุบลนะครับ จากฝั่งเทศบาลเมืองวารินนะครับ ตอนนี้ ครับ จากคลิปที่ผ่านมาเรานั่งเรือไปนะครับผม แต่ตอนนี้เรานั่งรถทหารนะครับ ระดับน้ำเริ่มทรงตัวแล้วก็ลดระดับลงทุกชั่วโมงนะครับผม รถกระบะยกสูงเริ่มผ่านได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังใช้รถทหารอยู่ในการข้ามฝั่งเมืองตอนนี้นะครับ ครับผม ตอนนี้มาถึงจุดนี้น้ำก็เริ่มลดระดับลงแล้วนะครับ จากที่เรานั่งเรือมาตอนนี้ต้องใช้รถทหารอย่างเดียวครับผม กับรถกระบะยกสูง เพราะว่าสองเรือถูกับคอถนนนะครับผม เพราะว่าระดับน้ำเริ่มต่ำลงแล้วครับ ใกล้สู่สภาวะสถานการณ์ปกติแล้วนะครับ ครับผม สำหรับบางจุดก็ยังน้ำยังสูงอยู่นะครับ ถ้าไม่ใช่ตรงถนนจะแห้งนะครับ ภายในชุมชนข้างในก็น้ำยังท่วมอยู่นะครับ ข้างในกู้ภัยก็ยังท่วมนะครับ จุดนี้ก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ แต่ว่า ณ วันนี้นะครับ ระดับน้ำเริ่มลดลงนะครับแล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมถ่ายเมื่อวันที่ 24 นะครับผม ระดับน้ำสูงตรงป้ายนะครับเมื่อกี้ ก็ระดับน้ำเริ่มลดลงเรื่อยๆนะฮะแล้วนะครับณวันนี้นะครับ ครับมาถึงจุดนี้นะครับ หน้าดูโฮมนะครับผม มีสังเกตตรงรอป้ายรถเมล์นะครับผมจะเห็นคราบน้ำที่ลดระดับลงไปแล้วนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ วันนี้วันที่ 26 นะครับ ระดับน้ำก็ลดลงเยอะแล้วนะครับ ต่างจากวันที่ 24 ที่ผมถ่ายไปเยอะเลยนะครับผม ครับผม นี่คือรถ10 ล้อนะครับ ผมจอดรอ เข้าคลังสินค้า เพื่อจะไปขนของในดูโฮมนะครับผม ระดับน้ำก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม ลดลงเยอะนะครับ จากที่ใช้ เรือก็กลับมาใช้รถได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมพอเราลงจากรถทหารนะครับ มาอยู่ที่วงเวียนน้ำพุ เราก็อยู่จุดที่รับส่งจิตอาสานะครับ คันนี้ครับผม ที่รับส่งเราไปเมื่อกี้ ตอนนี้เรารอมอไซค์ครับผมเพื่อจะไปทำธุระ นี่ครับผมพี่จิตอาสามารับไปส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเราไปทำธุระรับส่งฟรีนะครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาถึงจุดขึ้นรถแล้วนะครับ เราในการนั่งพี่แก๊ปมานะครับ เมื่อกี้ ฝั่งนั้นก็คือฝั่งตอนที่เรามานะครับ ตอนนี้รถทหารรอเราพร้อมออกแล้วนะครับ เจอกันบนรถครับ ตอนนี้คิวเต็มแล้วนะครับ พี่ทหารเขากำลังปิดฝาท้ายนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางสู่อำเภอวารินนะครับที่เทศบาล ครับวันนี้คือชุมชนจุดต่ำสุดของ แม่น้ำมูลนะครับผม บางหลังถึงแม้ระดับน้ำจะลดแต่ก็ยังท่วมอยู่ที่ชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่นะครับ จะคลี่คลายแค่บนถนนนะครับ แต่ชุมชนข้างล่างก็ยังค่อนข้างจะหนักอยู่นะครับ เพราะว่าชั้นหนึ่งยังท่วมมิดเลยครับผม ครับผมมาถึงจุดนี้ก็จะมีรถดับเพลิงนะครับ มาเติมน้ำให้ชาวบ้านนะครับ ที่ออกมาอยู่ตรงริมถนนนะครับ ผมจากเทศบาล แล้วก็ถึงจุดนี้แล้วก็จะ ลงน้ำแล้วนะครับผม ถึงจุดที่น้ำยัง ท่วมขังถนนอยู่นะครับ ในเส้นทางของ จากเมืองไปอำเภอวารินนะครับผม จดจำไว้นะครับกาลครั้งน้ำท่วมอุบล ครับผมมาถึงจุดนี้นะครับ หน้าศูนย์คาวาซากิแล้วก็ยุงสงวน ระดับน้ำลดลงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามีรถสวนมาในการที่เรา นั่งรถพี่ทหารไปเขาก็จะชะลอนะครับ เพราะว่าน้ำมัน เป็นคลื่นนะครับผมก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับผม พี่ทหาร ครับผมมาถึงจุดนี้เพื่อนสังเกต รอยป้ายนะครับ ว่าระดับน้ำมันสูงแค่ไหน หลังจากลดระดับลงนะครับ แต่ละที่ตรงนี้คือน้ำจุดต้องใช้เรือนะครับ ตรงนี้ ลงเยอะอยู่นะครับผม ใกล้สู่สภาวะ รถ เก๋งรถกระบะ ไปได้แล้วนะครับ ครับผมมาถึงจุดนี้ที่การไฟฟ้าก็ยังทำงานเหมือนเดิม ครับผมแม้น้ำจะท่วม สำรวจเสาไฟฟ้าแล้วก็สายไฟฟ้า เพื่อให้มีความปลอดภัยนะครับ น้ำท่วมนี่อันตรายมากเลยนะครับ ครับผมมาถึงจุดนี้ระดับน้ำก็ค่อนข้างไม่สูงแล้วนะครับ รถกระบะยกสูงผ่านได้ปกตินะครับ ไม่เหมือนตรงจุดแถวดูโฮมนะครับ น้ำยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แต่ ริมทางก็ยังสูงมากอยู่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่เทศบาลแล้วนะครับ จากวงเวียนน้ำพุ ก็จบภารกิจของเราอีกครั้งครับ วันนี้นั่งรถทหารข้าม ฝั่งเมืองไปวงเวียนน้ำพุนะครับ ก็คลิปจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับผมหลังจากจบคลิปนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เรา ไป ฝั่งเมืองวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณพี่ทหารแล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ช่วยเหลือประชาชน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ